เปิดวาร์ปน้องจอยคู่กรณีคะแนนตัวจริงต่างจากในโทรทัศน์มาก จากกรณีน้องจอย นางสาวกนกญาดาจิตอำพันธ์เจ้าของชื่อและนามสกุลตัวจริงเสียงจริง ที่ถูกคะแนน กนกญาดาจิตอำพนเน็ตไอดอลสาวสองชื่อดัง ซึ่งเป็นรุ่นพี่สมัยเรียน แอบสวมชื่อนามสกุล จนเธอถูกหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา จากหลายหน่วยงาน อาทิโฆษณาชวนเชื่อเล่นพนันบอลออนไลน์ ล่าสุดจอยรุ่นน้องของคะแนนก็ถูกพูดถึงอีกครั้ง แต่เที่ยวนี้ไม่ได้มีเหตุการณ์ดราม่าร้อนแรงใดๆ เพราะประเด็นที่หลายคนกำลังจับจ้องอยู่ตอนนี้ก็คือ ความน่ารักสดใสที่หลังจากคู่กรณีทั้งสองมาออกรายการ ถกไม่เถียง ทางช่อง 7 SD ก็ทำเอาหลายคนอดจะหลุดปากชื่นชมคู่กรณีของเน็ตไอดอลสาวสองกันไม่ไหว โดยชาวเน็ตได้มีการเปิดวาร์ปของน้องจอยตัวจริง พร้อมกับเผยแพร่ภาพในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รวมถึงภาพสมัยเรียนที่ยังเป็นรุ่นน้องของคะแนน ที่ต้องบอกเลยว่า ใครที่ได้เห็นภาพเซตล่าสุดของรุ่นน้องสาวคนนี้ ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าน่ารักไม่แพ้รุ่นพี่ที่เป็นข่าวเช้าเลยทีเดียว ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ